ครับวันนี้เราก็มาเฮ็ดส้มเนื้อกันนะครับ นี่เนื้อวัวซื้อมาสองโลนะครับ บดเรียบร้อยครับ กระเทียมครับสองขีดนะครับ ผมใส่กระเทียมสองขีดครับตำเรียบร้อยครับ ใส่ลงไปครับโรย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 ลงไปครับ เนื้อวัวสองโลครับ ไปซื้อมาใหม่ๆอยู่ตลาดมื้อเช้านี่ครับ เนื้องามแดงใจวายอยู่ครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวแช่น้ำใส่น้ำให้มันเปื่อยแล้วครับ แต่ว่านี่เอาไว้โดนมันก็เลยบ่เปื่อยปานใดครับ สงสัยมันสิแห้งเหนียวติดกันแล้วใส่ลงไปครับ ก้อนก้อนหนึ่งนะครับส่ำประมาณก้อนส่ำกำปั้นนี่ครับเฮ็ดส้มเนื้อเด้อครับมื้อนี้ครับส้มเนื้อห่อใบตอง แล้วก็ใส่เกลือครับ เกลือนี่ผมสิใส่ประมาณสี่ช้อนนะครับสี่ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปให้ทั่วครับเฮ็ดส้มเนื้อไว้ขายไว้กินได้นะครับนี่ครับ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือแล้วสี่ช้อนโต๊ะเราก็ใส่ลงไป ต่อไปก็สิใส่ผงนัวครับบัดทีนี้ครับ ผงนัวผมสิใส่ประมาณสามสามช้อนนะครับสามช้อนก็ช้อนพูนๆแหน่ดอกครับ ใส่ครับ เดี๋ยวมันสิบ่นัวครับช้อนที่สองใส่เรียบร้อยแล้วช้อนที่สามครับ ใส่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็มาขยำครับทีนี้ครับ มาคั้นครับ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าคั้นส้ม คั้นไปเรื่อยๆนะครับ คั้นให้มันเหนียวให้มันแข็ง ห่าลางคนนี่เขาคั้นจนส้มคามือครับ นี่ครับเราก็คั้นไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ถุงมืออย่างดี เข้าที่มันบ่แตกเราก็พยายามบี้ให้มันออกครับ คั้นไปเรื่อยครับ เนื้อสองกิโลก็สิคั้นโดนอยู่ดอกครับ คั้น คั้นจนปวดมือพู้นล่ะไปครับ คั้นจนเมื่อย คั้นไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ใกล้สินั่นแล้ว ใกล้สิจับตัวแล้วครับ ใกล้สิแข็งแล้วเอาคั้นก็สิโดนแหน่จักหน่อยครับ ใช้เวลาคั้นก็ประมาณจักสิบห้านาทีพู้นล่ะครับ คั้นอยู่นี่ครับ มันค่อยสิแข็งค่อยสิแน่น มันค่อยสินั่น คันคั้นน้อยแล้วย้านมันเน่าครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับบัดนี้ครับ เริ่มแข็งเรียบร้อย เริ่มแข็งขึ้นมาแล้วครับ เริ่มสิเป็นส้มแล้วครับนี่ครับ คั้นไปหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นล่ะครับ คั้นโดนโดนจั่งซี้ก็เริ่มสิปวดแขนแล้วเดะครับ นะครับ มือมันเริ่มแข็ง เริ่มนั่น เริ่มเข้าเนื้อ เริ่มเข้าเนื้อเข้าหยังแล้ว แต่ว่าข้าวบ่ทันแตก เราก็มาบี้ให้มันแตกครับ นี่ครับ ยัง ยังเป็นก้อนอยู่ครับ ห่าลาง ห่าลางอันครับที่มัน เราไป เหี่ยน้ำออกแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้ใช้เลย เรามาวางใส่ถ้วยไว้ มันเลยแข็งครับ มันก็เลยเหนียวติดกันอีกเที่ยหนึ่ง ปกติต้องไปใส่น้ำแล้วก็เอาน้ำออกให้มันเหี่ยแล้วค่อยมา บี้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 มันลง มันค่อยสิบ่เป็นก้อนครับ อืม นี่ครับ เริ่มแข็งแล้ว เริ่มติดมือแล้ว ใส่ถุงมืออย่างดีครับ แต่ว่าก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนสิมาเฮ็ดแนวกิน เพราะว่ามันเป็นของดิบครับ ถ้าเฮ็ดบ่สะอาดบ่หยังนี่มันสิเน่าได้นี่ครับ เริ่มแล้วครับนี่ครับ เริ่มแข็งแล้ว นี่ครับ คั้นไปครับครับ ใกล้จะได้แล้วครับ อืม ตีตีมันส่ำกันนะครับ เวลาเราจับมาปั้นมันค่อยสิปั้นง่ายครับ อันนี้ก็ ปั้นบ่ค่อยเป็นปานใดนะครับ ไอ้ห่อบ่แม่นปั้นครับ ห่อครับ ห่อส้มผมก็ห่อบ่ค่อยเก่งบ่ค่อยนั่นหรอกครับ ผมว่าแต่มาเริ่มทำครับ กะแรกว่าจะ เฮ็ดลองไปขายจักสองโลเบิ่งก่อนน้าครับ ก็เลยคิดอยากทำครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับ เฮ็ดมันเสมอกัน รสชาติชิมแล้วก็โอเคครับ นี่ครับ มาปั้นครับทีนี้ครับ ปั้นสิห่อแล้วครับนี่ครับ เฮ็ดห่อละยี่สิบบาทเด้อครับนี่ครับ ก็ประมาณเอาว่าสองโลสิได้กำไรหลายปานใดครับ มีพริกใส่พร้อมครับนี่ครับ ปั้นให้มันแน่นแน่นให้มันตึงตึงมือครับ ให้มันแน่นก็บ่ได้หรอกครับ มัน มันก็นั่นออก มันก็เปียดออกข้างนิ้วคือเก่าครับนี่ครับ ให้มันตึงตึงให้เป็นก้อนเป็นหยังดีดีครับ นี่ครับ ทรงหลายหนึ่งเราก็ออกให้มันงามงามห่อไว้ นี่ครับ จัดเรียง ก้อนพอดียี่สิบบาท เนื้อก็แพงครับ ซื้อมา โลละ อยู่นี่มันโลละสองร้อย สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ซื้อใบตองมาก็โลละยี่สิบห้าบาท พริกอีก นี่ครับ ใส่พริกไปสองหน่วยเลยครับ ห่อบ่เป็นผมก็ห่อจั่งซี้ก่อนเด้อครับ ผู้ใดมี วิธีแนะนำห่อดีดีครับ งามงามก็บอกแหน่เด้อครับ สิได้เอามาฝึกเอามาหยังครับ ครับ อื้อ พับอยู่ใดก็คือบ่ถ่ายให้เห็นน้อ คนถ่ายบัดทีนี้ นี่ครับ เรียบเรียบขึ้นมาครับ พับ นี่แหละครับ ก็บ่สวยงามปานใดนะครับ หัดทำครับ ครับ เรียบร้อยครับ ห่อส้มห่อส้มเนื้อวัวห่อละยี่สิบบาทครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าผู้ใดชอบครับ